ล้อสเปรย์ตั้งแต่ซื้อมา10 กว่าปีแล้ว ไม่ได้หยอดโอ้ มีไอเดียที่จะเอาถังน้ำมาไว้ข้างใต้นี้2ถังโดย จะไว้ที่ล้อสเปรย์แทนล้อสเปรย์นะครับ2ถัง เรียกว่าไงเดีย ไอเดียของผมก็เพี้ยนเพี้ยนอยู่นิดนึงไอเดียของผมไอเดียบางทีเพี้ยนเพี้ยนอยู่สักหน่อยนึง แต่ก็ ผมกะว่าทำแทงน้ำไว้ข้างใต้เนี่ยฮะแทนล้อสเปรย์เลยล้อสเปรย์ไม่เอาไว้ <laughs> อย่างรั่วแล้วเป็นไงอะคราวนี้ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมว่าร้านปะยางมีเยอะก็ถอดล้อออกไป แล้วก็ไปซ่อมมันเป็น ถ้าฝั่งนี้คือเต็มที่ก็ได้ ยึดเข้าหากัน ไม่ติดท่อนะครับ80 เซน ก็เรื่องของน้ำแหละนะครับของเก่าที่บอกอะไรฮะเมื่อก่อนก็คือถังน้ำผมไว้ข้างบนได้2ถังตั้งยืนแต่ความสูงของตัวเตียงนอนหัวมันชนเกินไป ผมอยากปรับเตียงนอนให้ต่ำระดับอยู่ประมาณขนาดนี้ นะครับอยู่ประมาณขนาดนี้เดี๋ยวปูเป็นเตียงก็ประมาณขนาดนี้ มันจะได้ นั่งได้สะดวกด้วยเวลาถ้าบรรทุกคนจริงๆนั่งได้2ด้านเหมือนเดิมอะฮะ ทำเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วก็ตรงกลางเปิดโล่งน่าจะนั่งได้2ด้านแล้วก็ข้างล่างก็ยังมีปูเตียงไปอยู่ นะครับผมเลยปรับความสูงมาลองผมอยากเอาแทงน้ำ ถังน้ำไม่แทงน้ำดิถังน้ำที่ผมใช้ตัวเก่าถังละ40 ลิตร ผมว่า2ถังก็80 ลิตรก็น่าจะพอถ้าเอาเข้าไปได้นะ มันอยู่ความกว้างแค่50 40 สองถังก็อยู่ที่80นะครับขึ้นไปแล้วก็ทำเป็น ลูกกลงเลย นะครับทำเป็นเหล็ก ยึดแล้วก็ขึ้นไปติดเลย สองถังตั้งนอน นะตั้งนอนอย่างนี้ สองถัง ทำเป็นลูกกรงเหล็กแล้วก็ยึดติดกับ นะครับยึดติดกับข้างบนเลย อ่าฮะ อ่าฮะ ความสูงของถังนี้พอๆกับล้ออะไร ก็ระดับเดียวกับล้ออะไรแค่นั้นเองแต่มันจะกว้างกว่านิดนึง คือสองถังถ้าตั้งสองถังเนี่ย ก็ นี่ฮะ ท่านดูล้ออะไรเห็นไหม เขายัง ขับล้ออะไรได้เลย สองถังก็คือกว้างกว่าล้ออะไรนิดนึงอยู่ได้ครับนี่อย่างนี้ หนึ่งถังถังนี้สองถังกำลัง คำนวณเหล็กอยู่ครับ นี่เป็นเหล็กชุดเก่า <laughs> ผมซื้อผมใช้เหล็ก ฉาก นะครับ เดี๋ยว เหล็กฉากตัวนี้ครั้งที่แล้วใช้ทำรางเลื่อน โต๊ะของข้างใต้ผมทำเป็นตัวรับ ลองวัดคร่าวๆก่อน คือผมจะมีตัวฐานตามยาวอ่ะ1 2 3ถ้าดูนะฮะนี่ก็4 อัน ยิงตัวฐานก็คือตัวแกนเนี้ยเอาเป็นคู่เลยเพื่อเนี่ยรับน้ำหนักแบบ นึกออกไหมฮะถ้าเป็นแกนคู่อย่างเงี้ยรับน้ำหนักนี่ทั้งสองด้านเนี่ยนี่อยู่ด้านบนนะ ถ้ามองภาพก็คือจะทำแบบ4 อันเงี้ย ใช้เหล็กไม่แพง เอาของที่มีมาใช้ก่อนนะฮะเพราะว่าผมมาเป็นคนงบน้อยผมบอกแล้วหนึ่งด้านนี้ถังหนึ่งนี่ โอเคเลยอ่ะ นะฮะเดี๋ยวเราทำเป็นอย่างนี้เลย นะครับ จะมี4 อัน มันไม่ตรงเป๊ะทีเดียวเห็นไหมฮะ เหล็กที่ตัดมาไม่แบบร่างนะฮะก็ นี่ฮะ ประมาณการอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นลูกกลงนะครับลูกกลงยึดเนี่ยแค่นี้เอง เสาฝั่งนี้ผมจะทำตัว นี่ใส่ตัวนี้ด้วยนะครับใส่ตัวด้านล่างเนี่ย นะครับประกบด้วยเพื่อไม่ให้มันวิ่งอยู่ข้างล่างข้างบนเสาแล้วก็ข้างบนเนี่ย น่าจะเป็น เหล็กยึดเสาข้างบนเป็นโครงทับอีกทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปทับ กับตัวนั้น อุปกรณ์ หลายอย่างเลย <laughs> ไปซื้อถังน้ำมาแล้วยังเหลือแต่พวกไม้พวกเหล็กเดี๋ยวผมเข้าไทยวัสดุ แต่ตอนนี้เอารถมาเข้าคอกพิทภูเก็ต เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ถามว่ารอบที่แล้ว <coughs> ออกจากรูซ่อมมาเปลี่ยนหรือยังเขาเปลี่ยนแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนตัวกรอง เปลี่ยนแต่ใส่มันเครื่องเพิ่มให้ใหม่ รอบนี้ผมพามา โน่น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม เก็บมันเครื่องออกสักหน่อยอันนี้เดี๋ยวผมจะทำแทงน้ำขึ้นข้างบนเดี๋ยวไปซื้อเหล็กหรืออะไรมา ยางใช้ได้เยอะนะ ยางตัวนี้มันยางมือสองนะท่าน ก็โอเค นี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำถอดล้ออะไรออกเดี๋ยววันนี้จะทำตัวนั้นขึ้นเป็นแท้งน้ำนะแท้งอยู่ข้างบนเดี๋ยวไปซื้อเหล็กซื้ออะไรเดี๋ยวทำเรื่อยๆ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มาเข้าคอกพิทบิ๊กซีนะครับผม วันนี้เสียค่าบริการไป964 บาทนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ไส้กรองของปตท.นะฮะผมใช้ปตท. ไดนามิกนะฮะ Common Rail ตัว 10,000 กิโลเมตรนะครับผม มีชุดน้ำมันเครื่องฟรีไส้กรองนะครับก็มี ปลานี่เลย ไม่รู้นะว่าของบางทีของที่ไหนถูกกว่าแพงกว่า แต่บางทีด้วยความที่ เราเอาสะดวกนิดนึงเราก็ หาที่มันหาได้ฮะ ไม้โกงสนแคนาดานะผมใช้ตัวเดียวกัน เพราะตัวนี้รู้สึกจะไม่มีข้อต่อถ้าเป็นของนิวซีแลนด์เนี่ยมันจะเป็นไม้ต่อนะฮะตัวนี้ถูกกว่าแต่มันจะต่อไง ผมเลยเอาเนื้อที่ไม่ต่อ ก็ราคาเดิมนะฮะราคาเท่ากัน แล้วต้องซื้อไม้บัว นี้สักหน่อย โอ้แพงเหมือนกันนะ10 อัน <laughs> อันตั้ง60-70 บาทละ1 มัด10 ตัว ก็โอเคครับผมว่ามันไปช่วยเก็บรายละเอียด ให้สวยงามขึ้นได้ ไม่รู้ก่อนนะว่าจะไปตียังไงแต่ก็ผมว่ามันเก็บรายละเอียดให้สวยงามขึ้นได้ ยอมลงทุนซื้อสัก2 ชุด โอเคซื้อไม้นะครับมีไม้ แล้วก็ไม้บัวเล็กเหล็กฉาก ไปซุปเปอร์ชิปก่อนนะครับไปซื้อถังน้ำอ่ะถังเดิมที่มีอยู่อ่ะมันอยู่ที่ซุปเปอร์ชิปนะแวะมา ที่คอกพิทนะครับบิ๊กซีเพื่อจะเปลี่ยน น้ำมันเครื่องให้เจ้าพื้นยากนี่แหละนะครับพอได้รอบเปลี่ยนก็ล่าสุดเพิ่งไปซื้อเนี่ยฮะไม้เพิ่งเสร็จที่ไทยวัสดุ ที่ ตรงนั้นมันอยู่สี่แยกดาราสมุทรแล้วนะครับบ้านเนมิยนนะครับไทยวัสดุบ้านเนมิยนข้างบนไทยวัสดุด้านล่างเนี่ยซื้อได้มามีเหล็กฉากนะครับเหล็กฉาก7เส้น ไม้บัว1มัดนะไม้บัวก็แพงนะฮะแพง600กว่าบาทเดี๋ยวผมไปสรุปราคาให้ดูแล้วก็ไม้เนาะ2มัดนี่มัดไว้ด้านหลังความยาวของไม้บัวกับเหล็กฉากเนี่ยความยาว3เมตรนะฮะเห็นไหมมาถึงหน้าคนขับเลยทะลุมาเลย แต่เนี่ยไม้เนี่ย2 เมตร 4นะครับมัดด้านหลังไว้เรียบร้อยนะก็นะครับวันนี้ไปซื้อของมา รถนี้เหมือนที่บอกเลยครับซื้อของ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ซื้อรอบนี้น่าจะพอ นะครับเบื้องต้นนะมีไม้วันนี้มีไม้ถึง2มัดมัดประมาณ600อ่ะ ไม้ตัวนี้1มัด10อันประมาณ600เหมือนกัน นะครับประมาณ600เหล็กฉาก นี่เลยตัว 1.6 มิล นะครับถัง1ถัง แล้วก็มีซิลิโคนตัวนี้ หลอด95บาท3หลอดหลอดไฟผมซื้อมาเพิ่ม หลอดไฟเป็นหลอดไฟแบบนี้นะฮะซื้อเขามีหลอดต่ออยู่นะผมไว้ spare แล้วขนาดหลอดใหม่ติดเลยผมติดหลอดใหม่4หลอด แล้วก็หลอดไฟตัวเป็นหลอดไฟตอนแรกว่าจะเนี่ยปรับหลอดไฟนี้ มีสีน้ำเงินกับสีขาว เดี๋ยวผมว่าผมจะติด <laughs> ตั้งฝังยังไงเดี๋ยวว่านี่เกิดว่าจะฝังยังไง1 2สีน้ำเงิน2แล้วก็มีตัวนี้อีก2ผมจะฝังในไม้ด้านในอ่ะ ให้แสงสว่างแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ให้แสงสว่างตรงไหนใบเลื่อย เนี่ยวันนี้ 3,000 กว่าหลักๆตัวเยอะๆอยู่เลย 3,000 กว่าวันนี้ไปตลอนซื้อของมา ถามว่าซื้อมาครบไหมก็ประมาณนะครับประมาณคือตัวหลักเนี่ยวันนี้ เมื่อคืนเนี่ยนั่งจดรายการอยู่นะนั่งจดรายการอยู่ว่าต้องซื้ออะไรบ้าง และผมก็ไปซื้อตัวหลักๆมา คราวนี้ทำโครงกะทำถังน้ำไม่เสร็จก่อนครับแล้วก็ได้ทำตรงนี้ต่อ วางโครงทำโครงกันหน่อย ป้าโอ้โห แม่เจ้า ฮะเข้าพอดีเป๊ะ ยืนสี่เสา ยึดเข้าหากันเพราะตรงนี้ ตรงกลางผม อ๋อได้ ผมต้องการเดี๋ยวผมแหวกมันออกเนี่ยเพราะต้องมีให้สู้ที่จีตัวนั้นอ่ะสามารถใส่สู้ได้ สู้ของตัวดึงอ่ะฮะดึงขึ้นไป จุ๊บ นะ ลองวางกันดู จุ๊บจุ๊บโอ้โห มันยึดแล้วก็ไม่ได้โยกด้วย ต้องเอา22ได้เสามา4เสาแล้วนะครับขัน4เสาเลย อย่างนี้กันเลยทีเดียวเดี๋ยวยึด ป้าประมาณ ป้า ยึดเป็นอย่างนี้เลยครับท่าน โจก็ประกอบคร่าวๆนะครับผมพาเทสก่อน ไม่ต้องใส่ น้ำหนักถ้าผมยกผมว่าน่าจะ 5-6 กิโลได้ ใส่ถังน้ำไว้สองถัง เจอ เนี่ยกำลังเทสครับผม <laughs> อันนี้เอาพอสังเขปพอสังเขปก่อน แนวนี้ ถึงข้างบนพอดีครับฝั่งโน้นเห็นไหมท่าน มันจะติดคาน พอดีเลย นะครับเพราะว่ายึดติดคาน เสาตรงนี้นะฮะอย่าตียึดขึ้นไปได้เนี่ยผมจะทำขาเหล็กเนี่ยมีรูอยู่ครับผมเจาะยึดอย่างนี้ได้ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ครับผม แต่ข้างหน้านี่แหละ แล้วก็มันใกล้ท่อไอเสียผมไม่รู้ว่าความร้อนท่อไอเสียเยอะขนาดไหน หัวทิ่มไปข้างหน้าหน่อยครับผม แต่ถามว่าระดับเพลากลางได้ไหม มันก็สูงอยู่นะ ระดับเพลากลางได้ครับระดับเพลากลางได้ คือต้องผ่านเพลากลางมาแล้วก็ผ่านตัวนี้ได้ ต้องหาวิธีหลายๆวิธี นะครับดูความยาว นี่ฮะถ้าไว้ตามยาว ทรงจะดีกว่า ห่างจากท่อ นะครับแล้วก็ทรงจะแนบข้างหน้าแล้วก็ยึดเสา เดี๋ยวดูว่ามันจะไปยึดเสา เนี่ยตรงเนี้ยก็ เดี๋ยวตีตัวน็อตเข้ามาแล้วก็ผมยึดเข้าหาเสารับน้ำหนักฝั่งข้างท้าย2ตัว นะครับข้างหน้า2ตัวใส่ถังน้ำขึ้นไป โฮโฮโฮ สรุปแล้วได้แนวตามยาวดีกว่า นับตามยาวอย่างนี้ดีกว่า ข้างหน้าเดี๋ยวไป ยิงยึดกับตัวด้านตรงนั้นเลยครับผม นะครับหารูเข้าแล้วก็ยิงยึดข้างหน้า1เสา ตรงนี้2เสา3เสา4เสายิงยึดกับ4เสาอีก เพื่อช่วยรับตัวนี้อีกทีหนึ่ง รับตัวของโซ่เข้ากลางนะฮะแล้วก็รับของโซ่อีกที แล้วก็ขันน็อตเข้า เป็นความคิดที่โอ้อะไรนะ เดี๋ยวใช้งานแล้วก็จะมารายงานผลให้ดูว่าเป็นยังไงแต่ผมดูแล้วทรงตามยาวดีกว่า มันดูไม่โค้งและไม่กว้างเกินไปแล้วไม่ต้องไปห่วงเรื่องของท่อห่างจากท่อเยอะโอเคจบของวันนี้ก็หลังจากไปซื้อของนะครับโตปลาแล้วก็ ทำตัวของลูกกรงพื้นฐานคือเรียบร้อยนะครับทำเรียบร้อย ยังเหลือแต่เสายึดนะครับกับตัวข้างบน นะฮะ ใส่เสาแล้วก็ยึดกับตัวข้างบนจบผมเอาแนวขวาง ตอนนี้ก็คือต้องมาเชื่อมต่อตัวนี้ นี่ ใช้ซิลิโคนในการเชื่อมต่อนะครับ ก็ครั้งที่แล้วก็ อยู่ไม่อยู่ก็เนี่ยต้องเชื่อมให้ติดให้ดีคืนนี้ พรุ่งนี้เอาเข้าปั๊มแล้วนะปั๊มอยู่มานานแล้วนะใช้มาเกือบ2 ปีปั๊มตัวนี้ ก็ยังใช้ได้อยู่ เราจำด้านนอกได้ ตัวนี้เดี๋ยวปิดฝาผมเอาซิลิโคนปิดนะครับเดี๋ยวอย่าซิลิโคนแล้วปิดฝาแล้วก็ขันแน่นๆซีลซิลิโคนทับเลย ไม่ให้รั่ว ยังไงก็ได้ไม่ให้รั่ว ปั๊ม test แล้วยังใช้ได้ดี ก็ต่อสายเลยก็ซีลปิดบน นะครับสายน้ำเข้าเดี๋ยวผมจะต่อไว้อย่างนี้ผมจะเชื่อมจำไว้อย่างนี้ครับผม นะครับนี้เป็นสายอากาศด้วยแล้วเป็นสายน้ำมันล้นได้นะครับล้นซ้ายขวาได้มันล้นก็อยู่ข้างใต้แหละแต่ก็อยู่สูงกว่า นึกออกปะ เดี๋ยวทำตอนทำเสร็จจะให้เห็นภาพสองเส้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันจะเป็น ซิลิโคนเป็นเกล็ดตัวนี้ มันเหมือนกาวอ่ะพอมันซีลเสร็จปุ๊บมันจะต้องรอให้มันแห้งนะฮะแต่มันแห้งไวครับ หยดหยดบ้างก็ไม่เป็นไรครับผม ความไม่สวยงามไม่เป็นไรขอให้มันอยู่หนึบ มันเหนียวนะฮะมันเหนียวเหมือนกับยางเลย มันยืดหยุ่นด้วยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพอใส่เข้าในโครงแล้วก็ยึดติดได้นะช่องต่อน้ำ ตอนนี้คือซีลไปหนึ่งรอบผมใช้ไปประมาณหลอดครึ่ง มาซีลแบบเต็มๆกันเลย ปิดข้างนอกอย่างเดียวข้างในไม่ซีลซีลเพื่อไม่ให้มันยึดนะครับเนี่ยยางมันจะยึดติดกันหมด อันนี้ท่อน้ำเข้า2 อัน อันนี้เป็นท่อระบายน้ำ นะครับระบายน้ำกับให้ดูดอากาศ ระบายน้ำระบายอากาศ2 อันเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ข้างบน อันนี้เป็นท่อน้ำออกดูดมีมอเตอร์อยู่ข้างใน เรียบร้อยปืบ ปืบปืบปืบ จากประสบการณ์ของตัวก่อนใช้ได้ดีมานะครับแต่ว่าตัวก่อนเนี่ย มันตั้งทรงอยู่ข้างบน อยู่ในรถแต่ใช้ได้ดีตัวนี้ผมเอาไปไว้ข้างใต้เทลล้อสเปรย์ นะผมต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้ผมซีลไปก่อนในนี้แต่พรุ่งนี้ผมจะซีลเพิ่มทับอีกชั้นหนึ่ง นะยางพวกนี้มันจะเกาะกันเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะแต่จะทับอีกชั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเพราะมันอยู่ข้างใต้ นะผมไม่ต้องการให้มันรั่วเพื่อ service บ่อย ฝา นี่ฮะซีลซิลิโคนเหมือนกัน นี่ครับเอาซิลิโคนอัดแล้วปิดแน่นเลยปิดตายปิดตายหมดครับปิดตายหมด มีทางน้ำเข้าได้คือทางที่น้ำเข้า ท่อระบายอากาศน้ำออกเลย เหนียวนึบครับ ใช้น้ำอุปโภคไม่บริโภคอุปโภค อาบล้างหน้าแปรงฟันโน่นนี่นั่นไม่มีปัญหาครับใช้ได้ นะครับ โอเค ได้อีกหนึ่งขั้นตอน นะครับเดี๋ยวดูกันต่อนะครับชมกันเรื่อยๆ ฟินฟินครับฟินฟินฟินมากเลย <laughs> ชอบชอบ